จากการสำรวจผู้ใช้บริการโรงพยาบาล 70 คน พบว่า 1. ผู้ใช้โรงพยาบาล A อยู่ 40 คน 2. มีผู้ใช้โรงพยาบาล A และโรงพยาบาล B อยู่ 15 คน 3. มีผู้ใช้บริการโรงพยาบาลอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ A และ B อยู่ 10 คน ในการสำรวจนี้มีผู้ใช้บริการโรงพยาบาล B อยู่กี่คน อันนี้ก็ให้เป็น เขาบอกว่ามีใช้ทั้งสองโรงพยาบาลอยู่ 15 คน ก็ใส่ 15 A อันนี้ให้เป็น A อันนี้ให้เป็น B เอกภพสัมพัทธ์ก็คือ 70 ไม่ใช้ทั้ง A และ B ก็ใส่นอกวงกลมเป็น 10 หา A โดยการ 40 ลบ 15 เท่ากับ 25 A ก็คือ 25 แล้วหา B ก็คือเอา 40 บวก 10 เท่ากับ 50 เนี่ย ในวงกลมเนี่ย มันเป็น 70 เอกภพสัมพัทธ์มันคือ 70 อีกส่วนก็คือ มันก็เหลือ 20 ก็ใส่ไป 20 แล้วเขาถามว่ามีผู้ใช้โรงพยาบาล B อยู่กี่คน ก็คือเอา 20 บวก 15 เท่ากับ 35 ตอบจึงได้ว่า มีผู้ใช้บริการโรงพยาบาล B อยู่ 35 คน ขอจบการทำข้อสอบเฉลยข้อสอบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ